อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ มานะ เอฟ ซี หลังจากสีบางดังดักปลาเลยนะต่อไปจะไปใส่ อ่าตุ่มกบตอนนะครับผม อ่า ก็ขึ้นไปส่องเห็นตากบอยู่ฝั่งนี้ครับผม ตากบ เราก็ไปใส่มองเขาเห็นตามัน นะครับโอกาสได้กบสูงนะ เอฟ ซี ไปบุกครับผม แต่เหยื่อมันนี่ก็เหยื่อโบราณนะเหยื่อปลาหมอ อ่าตุ่มโตนะครับ เอฟ ซี นี่ตัวนี้หนึ่งตัว อืมหา หาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้ครับตัวนี้หนึ่งตัว เบิ่งมันแย่งกัน วิธีวางกับดักกบนะครับ เอฟ ซี อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย อ้าวตายไปนอนนี่เนาะ คือบุดีง เอฟ ซี หลากคือบุดีง ไม่ตายเลยวะ ฮะ เป็นบวย เฮ้ย มิสซิลีอยู่ ฮะ ถ้าบ่ได้ก็แม่นกบแม่นปลาตายก่อนไอ้ทีนะ เพราะว่า ปลาแต่เมื่อวานนะครับ อืม หาล็อกเสือเพื่อนกบเสียนี้อืม อืม หาหนึ่งตัว บึง บึงเหยื่อกบแล้วไปจับบ่มีแห้งนะครับ <laughs> โอ้ย ไอ้เหยื่อหายากๆนะไอ้ทีนะ นี่นะครับผม ไปเหลืออีกสามตัวนะครับผม เนี่ยใส่ข้างห้วยแล้ว เพื่อสิมานมือเศร้านะครับผม ใส่ตรงนี้ด้วยไอ้ทีนะ ขำมืดเลยนะครับผม อืมเอา <coughs> ดินด้วยดินอยู่ดินอยู่ ยังยังยังรอดอยู่ ไปกบวันนี้ ล็อกเลยก่อน อืมนะครับโอเค เหลืออีกสองตัวเดี๋ยว เหยื่อบ่ผ่านปานใดนะครับ เหยื่อบ่มีแห้งเลยนะครับบ่มีแห้งดินแล้วนะครับ เพราะว่าต้องใส่ ตาดินนะครับผมกบมันจะเห็นจะได้ยินนะครับ อืม เอา ใส่ เพื่อน โอ้หก อืม อืมตัว เอา อืม ยกอย่างเลยยกอย่างเลย ตัวที่ไหนตัว ถ้าเป็นอะไรก็ใส่ตุ้มละสามสี่ตัวครับที่มีปลาหมอหลายนะครับผม นี่ผมบ่มีปลา ก็ใส่เท่าที่มีนะครับผม ตุ้มมันโตนะครับ จะหลอดเลยบลอดเลยนะครับผม โอ้ตัวนี้ โอ้ บุยแห้งเอฟซีโอ้ อาจจะบรอดตัว โอ้ย อ่ะ ใส่เข้ามาเถอะ อืม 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 เอา โอเค ปากก็หงายท้องมึงเกิงเลย ตัวสุดท้ายนะครับผม สุดท้ายสุดแล้ว คำพอดีนะครับ เอฟ ซี อึ๊บ อืม อืม ตื่นเนาะ หนาวเนี่ย เออ เอาตี ติงไปแต่บุมีแห้งปลาแล้วมึง โอ้ เหยื่อบุพันนะครับมัน เอาหายแล้ว ยังบ่ เหยื่อบุพันไปเลยครับเหยื่อ เบิ่งเหยื่อเป็นตา กบบ่บ่เห็น เอา เอาเอามามาหมกกบไป โอเคครับเอ็ดนะ หาอยู่หากินนะครับผมเดี๋ยวมื้อเช้ามายามกันนะครับ รอครับรอ สวัสดีครับ